สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องเทิงแซ่บเทิงม่วน มื้อนี้สิมาสอนพี่น้องเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดเด้อจ้า มาเบิ่งส่วนผสมกันเลยเด้อ สูตรนี้แม่พัดคิดเอง น้ำมะนาวสามช้อนโต๊ะ น้ำปลาก็ต้องสามช้อนโต๊ะเด้อจ้ะ น้ำมะนาวเท่าใดน้ำปลาเท่านั้นจ้า รากผักชีก็ประมาณ สามถึงสี่ รากจ้ะ พริกกระเทียมนี่ปริมาณเท่ากันนะจ๊ะ ถ้าสิบเม็ดก็สิบเม็ดคือกันจ้ะ น้ำตาลทราย สองถึงสาม ช้อนโต๊ะแล้วแต่คนมักสมมักหวานนะจ๊ะ แต่แม่พัดใส่สามช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเราก็เทส่วนผสมที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะ พริกกระเทียมน้ำตาล อู้ ผงชูรสลืมบอก อันมะนาวกับน้ำปลาไว้ที่หลังเด้อจ้ะ เอาไว้เติมที่หลัง เสร็จแล้วเราก็โขลกให้มันเข้ากัน โขลกให้ละเอียดเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เอาแหลกๆ บักพริกมันจั่งออกมาจัดจ้าน อันนี้เป็นสูตรเล็กน้อยเด้อจ้า มีสูตรใหญ่กว่านี้อยู่เด้อ สูตรทำขายจ้า